โอ้โหพันแปดนะเพื่อนๆนะ โอ้โห โอ้โห สวยมาก โอ้โห ขอบคุณตัวเองก่อน ขอบคุณตัวเองที่คิดสูตรนี้ขึ้นมา ขอบคุณนะคะมิมี่นะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ กลับมาพบกับมิมี่และช่อง DABBY BETZ เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกม Fortune Mouse นะคะ แต่เราไม่ได้มาเล่นแบบธรรมดานะคะ วันนี้นะคะมิมี่มาเล่นแบบมีสูตรค่ะ โอเค ก่อนที่เราจะไปดูกันนะคะ มิมี่ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้มิมี่ด้วยนะคะ โอเคนะคะ สูตรนี้นะคะ มิมี่ได้มาจากการเล่นไอ้ Fortune Ox อะเออ ก็เลยคิดว่ามันน่าจะเล่นด้วยกันได้เนาะเพราะว่าเล่นสูตรนี้กับ Fortune Ox ก็คือโอ้โห สุดปังมาก พูดแค่นี้ก็เลยมาลองเล่นกับ Fortune Mouse จะเป็นยังไงกันก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ <laughs> โอเคนะคะ เปิดเทอร์โบค่ะ แล้วก็ bet ห้าบาทนะคะ auto free spin ค่ะ โอเค big win เข้าเลยนี่ auto free spin นะคะ สิบไม้นะคะ โอเค โอเค สวย แล้วเราจะไป bet สิบบาทนะคะ แล้วก็ auto เหมือนเดิมค่ะ แต่อันนี้จะไปหนักที่ สามสิบไม้ โอเค โอ้โห อุ้ย คิดว่า respin จะเข้านะเมื่อกี้ โอ้โห สูตรนี้นะคะ มิมี่ได้มาจากการเล่นไอ้ Fortune Ox นั่นแหละ ก็เลยแบบมาลองเล่น โอ้โห big win สวย มาลองเล่นใน Fortune Mouse ดูแล้วก็ปรับเปลี่ยนนิดนึงนะคะ เออ ปรับเปลี่ยนจาก จาก Fortune Ox มานิดนึง แล้วก็มาลองดู เดี๋ยวจะมาดูว่าสูตรนี้ปังไหมคะ โอเคนะคะ ไปห้าบาทเหมือนเดิม แล้วก็ auto สิบไม้ เราจะเล่นแค่สองไม้นะคะ ไม้ละห้าบาทกับไม้ละสิบบาทก็พอนะคะ โอ้โห รีโอ้โห respin มานี่ เป็นยังไงล่ะ โอ้โห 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 ถุงเงินถุงทอง โอ้โห เป็นยังไงล่ะนี่ สวยๆ โอ้โห สามร้อยบาทมาแล้วเพื่อนๆ มันมาแล้วค่ะ โอเคนะยังเหลืออีกยี่สิบสี่นะยี่สิบสี่ auto นะ โอ้โอ้โห respin เข้าอีกต่อเนื่องนี่ โอ้โหความต่อเนื่องนี้ โอ้โหโอ้โหไม่ไม่เอาส้มนะอยากได้ทองนะอยากได้ทอง โอ้ทองทองทองมาโอ้โห โอ้โห เหมือนสั่งได้อ่ะโอ้โห ว้า ว้าว้า อย่าหยุดอย่าหยุดโอ้โห super mega win แล้วไปต่อไปอีกไปไปไป โอ้โหหนึ่งพันนะคะ ว้า โอ้โหสวยมาก โอ้โห โอเค โอ้โห อุ้ยคิดว่าจะมา respin ต่อ โอ้โห โอ้โหสูตรนี้สูตรนี้นี่ได้นะ คิดว่าจะไม่โอเคนะแต่โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวดูดูกันต่อไป ว้าว โอเคห้าบาทเหมือนเดิมนะคะ โอเค อู้สวยอีก เหมือนเดิมสิบบาทนะคะสามสิบไม้ เราจะเล่นแค่สองเบ็ดนะคะโอ้โหทอง โอ้โหทองมาสองร้อยบาท เราจะเดินเบ็ดแค่สองสองสอง สองเบ็ดนะคะคือเบ็ดห้าบาทกับสิบบาทนะคะเพื่อนๆ โอ้โหมิมี่ว่าสูตรนี้น่าจะปังนะ โอ้โหโอ้โหวายรัวๆว้า ไปเหมือนเดิมนะคะไปที่ห้าบาทเหมือนเดิมสิบออโต้นะคะ โอ้สวย โอเคลืมบอกเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมนะคะมาให้เพื่อนๆร่วมสนุกกันโอ้โห respin โอ้โหมาอีกแล้ว โอ้โห โอ้ โอ้โหวายมาวายมาเต็มจอ ทองมาหนึ่งก้อนนะ โอ้โหไม่กวินแล้วไม่กวินแล้ว ซุปเปอร์มานี่ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทสวย โอ้โห โอเคนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามีกิจกรรมให้เพื่อนๆร่วมสนุกกันนะคะเดี๋ยวรอชม รอชมคำถามนะคะท้ายคลิป ไม่รู้จะท้ายเมื่อไหร่แหละตอนนี้ไปต่อ นะคะ สิบบาทเหมือนเดิมนะคะ สามสิบไม้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคิดว่า respin จะมาอีก ว้าว โอ้โห หกสิบหกบาทสวย เอา เอา respin โอ้โห สูตรนี้มันแจกสูตรโอ้ย สูตรนี้มันสูตรแจก respin หรือเปล่า โอ้โห โอ้โห อยากขอบคุณตัวเอง อยากขอบคุณตัวเองที่คิดสูตรนี้ขึ้นมา โอ้โห โอ้โห ทอง โอ้โห ทองมาอีกแล้วนะ ทองกับวายนะ โอ้โห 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 ว้า โอ้โห ปังนะ ปังไม่หยุดนะ ปัง ไปอีก อย่าหยุด โอ้โห พันแปดนะเพื่อนๆนะ โอ้โห โอ้โห สวยมาก โอ้โห ขอบคุณตัวเองก่อน ขอบคุณตัวเองที่คิดสูตรนี้ขึ้นมา ขอบคุณนะคะ มิมี่นะ โอ้โห big win อีกแล้ว โอ้โห เดี๋ยวเราน่าจะเล่นแค่โหมด auto อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามกัน เราจะให้เพื่อนๆร่วมสนุกกัน โอ้โห สวยมาก ว้า นี่ สูตรนี้นะครับ โอ้โห คิดว่า respin จะเข้าอีก สูตรนี้เพื่อนๆสามารถเอาไปทดลองเล่นได้นะคะ ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะ คำถามของเรานะคะ ก็คือมิมี่นะคะ เข้า respin กี่ครั้งนะคะ อีกครั้งนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ คำถามนี้นะคะ มิมี่นะคะ เข้า respin กี่ครั้งนะคะ เพื่อนๆสามารถตอบคำถามได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ คอมเมนต์ตอบคำถามนะคะ ผู้ที่โชคดีนะคะ มิมี่จะให้แคปหลักฐานนะคะ การกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งช่อง DABBY BETZ ของเรานะคะ ส่งมาทาง Telegram ค่ะ เดี๋ยวมิมี่จะทิ้งลิงก์นะคะ Telegram ไว้ให้นะคะ เพื่อนๆนะคะ มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ มิมี่อยากแจกค่ะ แจกจริงนะคะ แจกจริง ไม่จกตานะคะ แล้วก็มาเข้ากลุ่ม Telegram ของมิมี่เยอะๆนะคะ เราพูดคุยกันในกลุ่มเนาะ ไงวันนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้มิมี่ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
Hold up.